สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงานเรา ครบครัน เป็นการซ้อมที่ไม่ได้นัดกันมาครับ นัดกันเมื่อคืนครับ
ได้กันได้หุ่นหามึงก็เรียก
มาครับตัวละครลับของเมื่อวานก็มาครับ เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงครับ จุดที่ออกจากบ้านตี 3ครับ เพื่อจะ มาซ้อมวิ่งครับ ไม่ใช่หรอกครับเอารถมาคืนอีพ่อ วิ่งกันเร็วมากครับตอนนี้ ผ่านไป2 กิโลนะครับ เรามาดูกันว่า มันจะ15 โลจริงไหม บ้านเรา สวัสดีตอนตี 4:30ครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วจะ5 กิโลแล้วครับ อากาศเย็นสบายครับ แต่วิ่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ นี่คือต้นเหตุของเรา
กำลังสบายเลยเหมือนก็เท่านอนอยู่บ้าน
กำลังนอนสบายเลยค่ะ เราจะเข้าสู่ความมืดกันต่อนะครับ ตอนนี้ผ่านไป5 กิโลเมตรแล้วนะครับ 5.5 กิโลเมตรเรามาถึง ลำเซบาย ขึ้นสะพานกันครับ
ทางขึ้นที่ยากมากครับ
ดูวิวกันนะครับ สวยมากครับ หมอกสีดำ ถ่ายไปอยู่บ่
บ่ดอก เจ้าฝัน ดี
แซงเลยดิล่ะ ถ่าย นี่แก๊งบูดาเปสต์นะครับ เขียวเหลืองส้มครับน้ำเงินครับ ตอนนี้ pacer ของเราต้องขอบคุณนะครับ ที่มาด้วยทำไมไม่รู้ <laughs> เพิ่มความสนุกให้กับทีมครับ
ขอบคุณที่ตื่นครับ
งานนนท์ก็บอก
เรามาถึงจุด
ผมนี่
CPP แล้วนะครับ รถ
มึงว่า entertain ทีมเลย มึงก็มาเงียบๆทีมเงียบมึงก็เงียบ
เอาเวลานอน เดี๋ยวเรียกแบบแรกบวกกับร้องหนาว
เราจะเข้ากม.7 นะครับ
เจ้าบ่แค่หัวใจ ให้คุณสาว มีแฟน
และดื่มน้ำปัสสาวะนะครับ
Morning
เหมือนอยู่ชายหาดเลยครับตอนนี้
นั่งชิวอยู่ริม
5ครับ ตี 5:07 นาทีตอนนี้เรา
เวลางานก็ไปนั่ง
วิ่งมาได้9 กิโลนะครับ9ถึง
กูนอนบ่ได้เลยดิ
กูก็นอนไปกัน
เรามีทีม support ที่ดีมากครับ
โย
มาฟังคำอภิปรายเฉยๆครับ
support เมียมันยังจอบมันเจ็บ
โย
ทีมงานเราครับ
มึงนี่จบอยู่บ่นี่มึงเบิ่งที่เขาสอนมาในโน่น
ให้คำตอบเพื่อนครับ
ที่ผ่านมากูเคย DNF หรอ
เฮ้ย
เป็นได้
งานนี่แหละกูว่างานเลย
เชียร์ว่ะ
แค่ผู้ติดตามไง
กูว่างานเลยงานนี่แหละมึง ไป กูออกมา
กำลังเข้า บ้านตำแยนะครับ
เจ้าโลดนะ
น้องหมาดุมากครับ น้องหมาโกรธที่ไม่ได้นอนครับ กับพวกหมาหมาครับ
ป่วยนอนยาง
ตอนนี้ 17 กิโลแล้วครับ ถึงม่วงแล้ว ร้านก๋วยจั๊บทางโค้งครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากวิ่งมา 17 โลครับ
<laughs> ผมเพิ่งวิ่งได้3 โลครับพี่
อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อาการตึงเขาครับพี่เหมือนเดิมครับ
แล้วอากาศล่ะครับ
อากาศ
<laughs>
เออคอยสั่งนอกๆมาเลยไอ้จอย
สร้างอย่าง
สั่งนอกๆมันเป็น night and day ยังโมโห
นี่ครับ
มันเรื่องโอ้โหหวานง่ายเลยหมอลำเนี่ยมัน
ย่อยเองอ่ะ ย่อยเลยวะ
มูสีล่ำให้กับคอร์ด กำลังซื้อดีเลย
สภาพแต่ละคนครับตอนนี้
ถ้าพี่ต้องเขียนแล้วเนี่ยลงมามันจะรู้สึกยังไงวะ เสียวบ่
เสียวดิ นี่คือจุดชมวิวของอำเภอม่วง 30 นะครับ รถเครนครับ
เออ พอดีเด้
Just tell me what you